เฮีย perk นี้อีกแล้ว wind walk อีกอะเด นั่งเรียนไปดู stream ไปฟินฟินเอ้ยน้องไม่ต้องเรียนแล้วถ้าน้องจะนั่งเรียนแบบเนี้ย ให้ที่นี่โดนก่อนผมครับผมเลือกมุม ถ้าผีมามันจะได้โดนก่อนผม ขับไรลุง ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่ามีคนซื้อ เอ่อ ของที่เราไม่กินมาแล้วเราให้หมากินผิดไหม ไม่ผิดใช่ปะทุกคน สมมุติเราไม่กินอันเนี้ยแล้วแบบเขาซื้อมาให้เราแล้วแต่ว่าเราไม่กินเราให้หมาแดกเผ็ดปะ ฮะ ดูดใครอะ ดูดใครวะ พี่อยู่ไหนอะ อย่าให้ต่อหน้าเขาพออ๋อไม่ไม่เดี๋ยวผมให้รับหลัง ผิดมากไม่ผิดนะน้องฮันนี่บี ฟังเฉยๆมันเพลินดีเหรอจริง ไม่ผิดถ้าหมากินได้จริงใช่ไหมเดี๋ยวเราให้หมากิน ผมว่าไม่ผิดแต่ไม่ต้องไปบอกใคร จริงจริงเดี๋ยวผมให้หมากิน แล้วผีอยู่ไหนวะเนี่ยมันทำอะไรวะ ปั่นดิบนบ้านนะเพื่อนอุ้ยเฮีย ส่งมาให้ผมกินดีหิวโซ ไอชี้นี่อยู่ตั้งแต่ต้น stream ก็เกลียนไม่พักนะมึง เนื้อไฟทั้งตัวไหมเหรอ ทั้งตัวครับ ไปเป็นหมา มีแต่คนบอกไม่ผิด เดี๋ยวผมให้ไอ ไอขอมหน้าบ้านกิน หมาในซอยบ้านผมชื่อขอมพอดีเฮ้ย ช่วยเลยแค่นั้น ทิ้งก็เป็นเวสฟู้ดบอกตรงๆก็จะเสียมารยาท อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เสียหรอกเราให้หมาแดกได้เลย ระวังอาหารด้วยนะหมามันทนอาหารไม่ใช่แบบหมาในซอยครับหมาแบบหมาจรจัดให้หมาจรจัดแดก ให้หมาจรจัดแดกครับผมไม่ใช่หมาผม ยากครับหาห้องยากผีตอนนี้หาห้องยากเฮ้ยเฮียดึงขาไอ้สัตว์ ข้างบ้านให้กล้วยมาลายหวีผมให้หมากินหมดสวย เป็นตัวไอ้สัตว์ ยังน้อง เฮ้ยกูจะเสกอันนี้ไม่ได้เสกอันนู้น พับเลย บอก โดดดี หุยหุยเหี้ยกูสี่จุดสี่นะไอสัตว์ตีกูโดนได้ยังไง อ้าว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 โมโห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 คนเราก็โมโหกันได้คนเราก็โมโห โมโห ยังไงพี่เบนซ์โดนแทงเหรอไม่มีทาง ไม่มีใครจะได้แทงพี่พี่แทงคนอื่นอย่างเดียว เอาคอเด็ดจังหวะ สวย สวยเขาเด็ดสวยเขาเด็ดสวยเขาเด็ดสวย สวยเขาเด็ดสวยเขาเด็ดสวยเขาเด็ดสวย ได้เลยครับน้องออนโยลาออกได้เลย ออกไหมเพื่อนจะเปิดประตู ออกไหม เอา เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยท้องกระเด็ด สวยกระเด็ดสวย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 กูย้ำกูย้ำกูย้ำสวยกระเด็ดสวยกระเด็ดสวยมากสวยสวยสวย สวยกระเด็ดสวย ไอ้เหี้ยแม่งหยิบพยาบาลเฉยเลยสัตว์เด้อ ไอ้เหี้ยผมจะเปิดประตูแล้วไปโดนพยาบาล สวยก็ได้สวยน้องสวยสวยถือว่าทำดีน้องถือว่าทำดีใช้ได้ใช้ได้เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่น้อง ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้สวยสวย สอง เตรียมสอง สอง อ้าวไอสัตว์ไม่ส่องก่อนเหรอ มันมีจับแทงเหรอวะ ไม่มีไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยครับ ไอ้เหี้ยเค้กก็ไม่ใส่ด้วยไอ้สัตว์ดีนะรอดสี่ไปอะไม่ต้องเอาแต้มหรอกมึงอะไม่ต้องฆ่าใครทั้งนั้นเค้กไม่ใส่ใส่เค้กตัวเอง Make Speed Hacker อ่า Make Speed Hacker Make Speed Hacker Make Speed Hacker อ่ะอืม อืม Make Speed Hacker ไงแค่ไงทุกคน no ว้าว She was full health to gen left อ่ากูโหดอ่ะกูโหดกูโหด กูโหดไงกูโหดไงก็เลยตึงๆ I will submit the clip on the dev you can อ้าวเงียบเลยไอสัตว์พอกูบอกชอบแล้วมึงเงียบตลอดเลยนะทุกคนเลย พอกูแบบบอกว่าเงียบเลยเงียบเลยเนี่ยพอกูแปะช่องนั้นเงียบทุกตัว <laughs> อันนี้มันบอกอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับผมจะแปลให้ฟังตั้งแต่แรกปุ๊บอาจีจีจีกันใช่ป่ะผมก็ ผมมันก็บอกว่า make speed hacker อันนี้ก็บอกว่า perk มันบอกว่าอันนี้ก็บอกว่า perk แบบว่า perk แบบไอ้เหี้ย perk มันโกงอ่ะไอ้เหี้ยคนนี้เขาบอก perk มันโกงครับเอ่อไอ้ที่ไอ้ไอ้ killer มันพิมพ์แล้วมา killer ก็บอกว่าไม่ she was full health to gen left no perk activated ก็คือเหมือนแบบว่าผมยังคือผมอะผมไม่เจ็บเข้าใจไหม คือผมอะไม่เจ็บแล้วแล้วผมอะไม่เจ็บแล้วมาคือแบบ perk วิ่งไวมันยังไม่ทำงานแล้วมันก็เลยบอกว่าผม hack speed get ไหม นั่นบอกว่า I will submit the clip on the dev ก็คือหมายบอกว่าคือผมมันยังไม่เจ็บมันจะมันจะวิ่งไวได้ไงเข้าใจไหมผมเจ็บตอนไหนวะเดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูผมก็บอกว่ามึงมึงมาใช้มาใช้มาใช้คลิปช่องกูได้นะมึงจะมันจะส่งคลิปให้ป่ะผมก็ว่าเออให้มันผมก็บอกว่าให้มัน ให้ให้ให้มาใช้คลิปช่องผมได้แล้วผมก็แปะช่อง Twitch ZNEB ที วีกับ ZNEB YouTube ไป มาเงียบเลยเว้ยไอ้นี่ก็ถามว่านี่ไอ้คนนี้นี่คนประเทศอะไรอ่ะคนไทยเหรอ นี่คนนี้น่าจะเป็นคนไทยใช่ปะ ใช่ครับคนนี้น่าจะเป็นคนไทยมันรู้จักผมเนี่ย เออมันบอกมันจะ <laughs> เดี๋ยวผมไปย้อนดูแป๊บนึงนะเพราะผมขอย้อนดูก็ผมเจ็บตอนไหนผมจำไม่ได้แล้วแต่คือมันหลอกไฟมาตีผมแล้วผมไม่หลงไง เออ เดี๋ยวนะ เร็วจนฆาตกรลอง speed ไม่คือมันหลอกไฟมาตีผมแล้วมันตีไม่โดนหลายทีเว้ยมันแบบว่า ทรงเชิงหนาแล้วตีไม่โดนอ่ะเข้าใจไหม คือผมไม่ได้วิ่งฉีกนะผมก็เล่นมาผมก็ผมก็พับไม้ของผมปกติอ่ะเดี๋ยวผมย้อนดูปะดูกันดูกันเราดูกันทุกคน ดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยผมอยากดูเหมือนกัน ผมจำไม่ได้เหมือนกันครับมาประมาณไหน มันไล่ผมแล้วมันมันทรงเชิงแบบว่าจะเอาไอ้นี่มาตีผมเว้ย เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ไปหน่อย ไหนผมเริ่มจุกตรงนี้ถูกปะ ปั๊บอ่ะจุกผมจุก ผมจุกไปผมจุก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 มันกลัวไม้เว้ยไอ้เหี้ย กูก็วนเนี่ยกูเห็นมันกลัวไม้มันหัววนเนี่ย คือมันกลัวไม้เว้ยแล้วมันแล้วมันแล้วมันก็บอกว่าผม speed hack บอดเสก ปุ๊บ ผมก็วนรอบนี้ เนี่ยมันกลัวไม้เพราะว่าไม้เนี่ยมันพับแล้วมันไอ้นี่ผมก็ฉีกเลยครับ ผมรู้ว่ามันจะกลัวไม้ผมก็ฉีกมาอันนี้ปุ๊บโดดปั๊บ ปุ๊บผมก็ยืนรอเนี่ยผมไม่ได้ฉีกเลยนะผมยืนรอไม้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันทีเดียวล้มผมก็ไม่กล้าเล่น get ปะเนี่ยผมก็พับเลยดิรออะไรอ่ะผมก็ยืนดูไฟครับปั๊บ ปุ๊บผมไปหลงปุ๊บเข้ามาทางนั้นเนี่ยเขาจะมาตีผมหลอกไฟมาตีผม เนี่ยเห็นปะเขาหลอกไฟมาตีผมแต่ผมไม่หลงเห็นปะ เนี่ยเขาหลอกไฟมาจะตีผมครับ ปุ๊บมาทางนู้นจะหลอกไฟมาตีทางนู้นผมฉีกเลยครับผมรู้ว่าเขาจะตีแน่ครับผมฉีกเลยผมโดดมาตัวหน้าต่างปั๊บตีไม่โดนปุ๊บผมรู้ว่าเขาข้ามแน่เพราะเขามีขั้นสามเขาข้ามไวปุ๊บ ผมก็รีบวิ่งเลยผมกด W ตัวเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าเวลาเราเวลาเรากด เอ ดี อ่ะมันเวลาเราถ้าเราไม่ถ้าเรามองหลังอ่ะเราจะวิ่งเสียเราจะเรียกเรียกว่าอะไรเสียเสียลายในการวิ่งผมกด W เลยผมรู้ว่าเนี่ยมันจะถึงหลัง ผมกด W เลยแล้วผมก็สแปม <laughs> ผม spam spacebar เลยเห็นปะ
ยังน้อง
<laughs> ผม spam ผม spam spacebar เลยเห็นปะ
เฮ้ยกูจะเสกอันนี้ไม่ได้เสกอันนู้น
ผมก็ฉีกฉีกนี่ผมแทบไม่วนเลยครับเนี่ยผมเข้ามาผมพับเลยอ่ะมันขั้นสามเนี่ยจะ speed hack ที่อะไรมึงจะบ้าเหรอ บ่อแล้วผมก็โดดหน้าต่างจุกเด็ก ปรับแล้วมันก็โดดตาม ปั๊บ ผมก็โดดอีกที ปุ๊บแล้วผมก็ต้องหาไม้เล่นแล้วผมฉีกไม่ได้แล้วมันถึงตัว ปุ๊บ มาเล่นตรงนี้แทน ปุ๊บขั้นสามหมดผมก็อ่ะผมกล้าเล่นหน่อยผมไปโดดหน้าต่างตรงนี้ผมคิดว่าผมจะโดดทันผมก็โดดไม่ทันผมก็โดนตี ผมก็กั้นหน้าต่างไม่ให้มันข้าม ปุ๊บแล้วก็ยืนดูไฟมาหรือเปล่าเห็นไฟปุ๊บวิ่ง วนนะผมก็วน ก็วนเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์นะก็วนอีกไงมันกลัวไม้อ่ะ ก็วนอีกไงสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วมันก็ยัดมาแล้วไงแล้วผมกด W ตัวเดียวไม่ทันครับช็อตนี้ผมนึกว่าจะทันนะเพราะว่าได้โฮปมาแต่ก็ไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยเหี้ยกูสี่จุดสี่นะไอ้สัตว์ตีกูโดนได้ยังไง
<laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยคือผมคือผมเปไม้ทุกแผ่นเลยมันบอกผม speed hack ว่าไงกดรัวจัดผมยิงตั้งแต่กลางบ้านฟ้าเออก็มันตีทีเดียวล้มอ่ะผมไม่ได้ฉีกผมไม่ได้ไม่ได้วิ่งไวเหี้ยกูจะพับทุกแผ่นเลยท่าน ตีทีเดียวล้มไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นผมก็พับดิ เออ มึนดีนะไอ้เหี้ยมึนดีนะ